สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆชาวนาทุกท่าน วันนี้ผมก็จะมาอธิบายการ ล่อลูกข้าวนะครับ หรือการล่อข้าวดีดข้าวเด้ง หรือ การที่เราจะเอาข้าวต่อนะครับ มันก็เป็นวิธีง่ายๆ แล้วก็ ประหยัดต้นทุนการทำเทือก หรือว่าการเสียข้าวปลูกนะครับ คุณเห็นลักษณะแปลงนาแปลงนี้ไหมครับ แปลงที่ผมเก็บเกี่ยว 5451 รอบที่แล้วไปใช่ไหมครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ทำการอัดฟางนะครับ เราจะไม่มีการเผาฟาง ไม่มีการ หมักฟางใดๆทั้งนั้นนะครับ เราใช้การอัดฟางนะครับ เพื่อเอาฟางไปขายให้กับ งัวนะครับ หรือคนเลี้ยงงัว ก็อยากจะ อัดฟางขายฟางได้ง่าย ก็ควรขายในราคาที่ไม่แพงเกินไปนะครับ เพื่อใจเขาใจเรานะครับ ขายฟางในราคาที่ถูก ก็จะมีคนมาเอาถึงที่นะครับ ลองคิดบวกค่าอัดนะครับ แล้วก็ค่าเข็นเข้ายุ้งก็ควรจะมียุ้งเก็บนะครับ ผมมียุ้งเก็บของผมอยู่แล้วนะครับนั่นนะครับ ก็คือเราก็แปรรูปยุ้งที่เราเก็บเนี่ยเอาไว้เก็บ ฟางที่เรา เก็บเกี่ยวข้าวนะครับ หลังจากเราอัดฟางไปแล้วปุ๊บใช่ไหมครับ ฟางก็อาจจะเหลือบ้างเล็กน้อยนะครับ ในแปลงนาเราเนี่ยนะครับ ฟางก็อาจจะเหลือบ้างเล็กน้อย หลังจากเรา อัดฟางเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อไป ในการทำนะครับ ก็แค่เอาน้ำใส่นะครับ เอาน้ำใส่เข้าไป ให้ น้ำทั่วซังข้าวนะครับ ทั่วซังข้าวหรือทั่วเศษฟางที่อยู่เนี่ยนะครับ เนี่ยให้ทั่วอย่างเงี้ยนะครับ ทั่วให้หมด หลังจากนั้นปุ๊บ เราก็เอารถย่ำนาเราเนี่ยย่ำนาย่ำเทือกเราเนี่ยรถเทือกเราเนี่ยนะครับไอตัวตีเทือกเราเป็นไม้ตีเทือกเรานี่แหละนะครับ เราก็มาไล่วิ่งย่ำกับน้ำนี้ให้ทั่วนะครับ แล้วแช่น้ำ กับเม็ดซังเม็ดข้าวเราที่ร่วงหล่นจากรถเกี่ยวเนี่ยประมาณวันถึง2วันครับ ก็คือเราแช่น้ำวันนี้ใช่ไหมครับ พรุ่งนี้เราก็แช่ไว้อีกคืนหนึ่งแล้วเราก็ปล่อยน้ำออก หลังจากเราระบายน้ำออกหมดแล้วเรียบร้อยเนี่ยระบายน้ำออกคูคลองไส้ไก่ที่เราทำไว้เรียบร้อยปุ๊บเนี่ย เราทำแบบนี้เสร็จแล้วปุ๊บ ขั้นตอนต่อไปเราก็ รอนะครับรอให้ลูกข้าวพวกนี้ขึ้นนะครับ ลูกข้าวที่ร่วงหล่นเนี่ยคุณดูนะครับเนี่ย นี่คือลูกข้าวที่ร่วงหล่นนะครับ โดยที่เรา ทำน้ำรั่วซึมเข้ามาในแปลงนานะครับ แล้วดูมันขึ้นนะครับนี่นะครับ ต้นข้าวแข็งแรงดีทุกอย่างดีนะครับ นี่นะครับ ลักษณะไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้ใส่อะไรเลยดูต้นข้าวแข็งแรงดีปกติ แล้วเราได้ทั้งข้าวพื้นนะครับข้าวพื้นที่ร่วงหล่นจากเม็ดรถเกี่ยวนะครับแล้วตอซังข้าวที่เราย่ำเนี่ยเขาจะออกรวงดีเห็นไหมครับนี่ ปกติเราจะได้แบบนี้เลยนะครับแต่ อันเนี้ยผมไม่ได้ทำไงอันนี้แค่อธิบายให้ฟัง หลังจากเอาน้ำใส่เอาน้ำออกเรียบร้อยนะครับ ข้าวก็จะเริ่มมีอาการแตกหน่อใหม่บ้างนะครับแตกลูกใหม่บ้าง แล้วมันก็อาจจะมี ข้าวเหลือข้าวหล่นข้าวอะไรเยอะแยะนะครับเนี่ยถ้าเราปล่อยล่อหมด แล้วสิ่งที่เราจะได้อีกอย่างหนึ่ง ก็คือหญ้าครับ เนี่ย หญ้าเต็มเลยเห็นไหมครับเนี่ย คือ เราจะได้ครบนะครับทั้งหญ้า ทั้งข้าวนะครับ ทั้งข้าวดีดข้าวเด้งมันจะขึ้นทุกอย่างเลยมันอยู่ที่การ ย่ำตอซังอ่ะเราใส่น้ำได้ ให้ได้วันถึง2วันครับแช่น้ำให้ได้วันถึง2วันข้าวจะเริ่ม เดิน เมล็ดนะครับหรือว่าเมล็ด ที่เขาฝังดินอยู่เนี่ยมันจะเริ่มขึ้นมานะครับอยู่ บนดินหรือว่าโดนน้ำเข้าไปปุ๊บเนี่ย มันจะแตกมันจะ ออกมันจะอะไรทุกอย่างดีนะครับดีกว่า การที่ เราไม่ทำอะไรเลยนะครับ ลองดูนะครับลองดู ส่วนตัวผมมองว่าการทำใหม่ มันจะได้เนื้อข้าวที่ดีกว่า นะครับสำหรับส่วนตัวผมนะ ส่วนตัวความคิดของผมผมคิดแบบนี้นะครับ แล้วแต่มุมมองของแต่ละคนนะครับคิดไม่เหมือนกัน ผมก็แค่อธิบายตามหลักที่ผมเห็นภาพนะครับโดยที่ผมไม่ได้ทำอะไรหรอกนะครับแปลงนานี่มันก็เป็นแปลงที่เราเกี่ยวข้าวไปแล้วข้าวมันก็ร่วงหล่น หลังจากร่วงหล่นเสร็จปุ๊บ ผมก็วิทน้ำใส่แปลงนาแปลงนู้นน้ำมันก็ซึมรั่วมาแปลงนี้หลังจากมันซึมเราก็ปล่อยไปตามปกติปล่อยแช่น้ำไว้แล้วก็ปล่อยให้มันแห้งหลังจากนั้น ข้าวมันก็ขึ้นอย่างที่ท่านเห็นอย่างนี้ไม่ว่าจะเป็นข้าวดีข้าวเด้งข้าวเหลือข้าวอะไรต่างๆมันก็ขึ้นทุกอย่างดีหมด เนี่ยนะครับโดยที่เราก็ไม่จำเป็นต้องใส่ปุ๋ยฉีดยาอะไรข้าวก็แต่ก็ดีต้นดี สวยดีทุกอย่างเห็นไหมครับ มันก็ดีสวยเหมือนเราปลูกปกติอะไรครับ ปุ๋ยยาก็ไม่ได้ใส่นะครับคิดว่าถ้าเราบำรุงเนี่ย มันก็อาจจะได้ดีกว่านี้ไปกว่านี้นะครับ สำหรับความรู้สึกผมนะ แต่ผมไม่ทำแบบนี้นะครับเพราะว่าการทำแบบนี้มัน ต้องมีน้ำอะครับมันต้องมีน้ำตลอดปีนะครับหรือว่ามีน้ำทำอยู่ตลอดผมไม่ได้มีน้ำทำอยู่ตลอดไง ผมมีน้ำทำแค่3หนอย่างเงี้ยหรือว่า2หนต่อปีอย่างเงี้ยผมก็จะใช้น้ำให้เป็นประโยชน์ก็คือ การทำใหม่เลยดีกว่านะครับเพราะว่า เราคิดจะใช้น้ำแล้วเราก็ทำใหม่เลยดีกว่า นะครับ ผมมองแบบนี้ผมเลือกแบบนี้นะครับ วิธีใครวิธีมันนะครับแนวทางใครแนวทางมัน นะครับ ก็ ฝากอีกหนึ่งข้อคิดไว้แล้วกันนะครับสำหรับ ข้าว ไม่ว่าคุณจะไปซื้อพันธุ์ข้าวใดก็ตามนะครับ ถ้าคุณไปซื้อร้านนี้แล้ว หรือไปซื้อร้านไหนแล้วก็ตาม แล้วคุณไม่ได้ข้าวในร้านนั้นหรือว่ากระสอบข้าว ร้านเดียวกันครบในสายพันธุ์นั้นอย่างเช่น85ผมแปลงเนี้ย ผมไปซื้อ85ร้านเนี้ย2กระสอบ แล้วผมก็ไปซื้อ85ร้านนู้นอีก2กระสอบ เอามาปลูกเอามาหว่านปุ๊บเนี่ยปัญหาแรกเลยนะครับข้าวแตกกอไม่เหมือนกัน ข้าวเดินต้นไม่เหมือนกัน ข้าวออกรวงไม่พร้อมกัน ลองสังเกตพันธุ์ข้าวที่ดีเมล็ดข้าวที่ดี ข้าวจะต้องออกรวงเสมอกัน นะครับเหมือนแปลงนี้ ที่ผมทำให้แม่ผมเห็นไหมครับว่า ข้าวจะออกรวงเสมอกันนะครับเสมอ ปลายยอดจะต้องเสมอกันทั้งแปลงนานะครับ มันจะไม่มีการออกรวงก่อนหรือออกรวงหลังทำเป็นเหมือน ข้าวเหลือข้าวหล่นไม่ได้นะครับมันจะไปออกแบบนั้นไม่ได้นะครับ ข้าวมันจะต้องเม็ดแก่งเม็ดใสเหมือนกันเม็ดสมบูรณ์เหมือนกันไม่ใช่ว่า ไอ้ที่เราไปซื้ออีกร้านหนึ่งมันออกก่อนมันก็ออกแถวนี้ อีกร้านหนึ่งไปซื้ออีกร้านหนึ่งยังไม่ออกมันก็เขียวอยู่แถบนี้เนี่ยเขาเรียกเหมือนทำเป็นข้าวไร้คุณภาพนะครับข้าวที่ คิดจะทำพันธุ์เอาข้าวคุณภาพ ไม่เอาข้าวคุณภาพมาทำแต่เอาข้าวไร้คุณภาพมาทำผลลัพธ์มันก็ไปตกกับเกษตรกรนะครับที่ไม่รู้อีโหนอีเหน่ซื้อพันธุ์ข้าวมาแล้วก็มาปลูกเสร็จแล้วก็ไม่ได้ข้าวดังที่เขาหวังข้าวอย่างที่เขาทำเนี่ยนะครับข้าวจริงๆมันจะต้องเสมอกันอย่างนี้เลยนะครับนี่เนี่ยปลายยอดมันจะต้องเสมอกันกิบอย่างนี้นะครับ ถึงเรียกว่าพันธุ์ข้าวดีแปลงนาดีพื้นนาดี นะครับมันถึงได้คุ้มค่ากับการที่เราทำ นี่นะครับเสมออย่างนี้เลยนะครับ แล้วการคัดเมล็ดพันธุ์หรือการกรองเมล็ดพันธุ์ก็เป็นสิ่งที่สำคัญ นะครับ ไม่ใช่อย่างนี้นะครับเดี๋ยวมีสูงเดี๋ยวมีต่ำอย่างเงี้ย85แปลงนี้ก็เป็นข้าว2ล้านนะครับซื้อมาอีกร้านหนึ่งมันหมดนะครับเราก็เลยต้องไปซื้ออีกร้านหนึ่งคราวนี้เรามาหว่านปนกันไอ้ส่วนที่ออกรวงก็ออก ไอ้ส่วนที่เก็บพันธุ์ไม่ดีก็เป็นข้าวปนมันก็ออกก่อนออกหลังทำเป็นเหมือนข้าวเหลือข้าวหล่นข้าวที่มันไร้คุณภาพนะครับ ผมต้องพูดเป็นแบบไร้คุณภาพนะครับ บางต้นก็กลมบางต้นก็ออกบางต้นก็กัดหางปลาทูเลอะเทอะไปหมดนะครับคราวนี้ระบบจัดการเรามันก็ยาก หว่านปุ๋ยก็หว่านไม่ตรงนะครับเพราะมัวไปดูไอ้ข้าวที่มันต้นกลมไอ้ส่วนไม่กลมก็อ้าวยังไม่กลมนี่หว่า สรุป จะฉีดยาเพี้ยก็ ฉีดป้องกันเพี้ยอ้าวไอ้ส่วนที่ยังไม่โดนเพี้ยลงก็อ้าว ได้รับยาไปสุดท้ายเพี้ยก็ไปลงไอ้ต้นที่มันควรจะลงคราวนี้ก็ฉีดยาก็เหนื่อยสับสนสลับกันไปมามั่วไปหมด นี่นะครับระบบกลไกที่ว่าทุกอย่างมันแย่นะครับแต่ก็ภาระมันตกที่ชาวนา นะครับ สุดท้ายแล้วก็ดูเอาเองนะครับค่อยๆดูกันไปค่อยๆแก้กันไปเนาะ ก็เดี๋ยวมาดูลุ้นกันนะครับว่าข้าวฤดูหนาวจะเต็มเม็ดเต็มรวงดีไหมนี่นะครับ ก็นี่นะครับลักษณะเม็ด ลักษณะข้าวพันธุ์ก็ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับวันนี้ก็คงได้ความรู้หลายๆเรื่องนะครับเราก็ฝากแชร์ฝากบอกกันไปเนาะวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณมากครับ